พี่บีชิบหายแล้ว
Delightful tonight.
เอาบีจะเล่นตัวอะไร
อุ้ยอุ้ยมันกดหน้าจอไม่ได้เลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไอ้พี่ซีพี่
เฮ้ย
skin ฟรีผมได้นี่ว่ะผมได้มาหลอดอันติเมต มาหลอดหุ่นยนต์นะ ไอ้แบงค์ยืม skin ใครวะ
skin พี่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไปเลยไม่เห็นมีใครยืมให้ยืม skin เลยไม่มี skin เลย
บีเอ้ย ไม่มีพี่ผมก็ไม่มี skin เทนว่ะจริง
เฮ้ยเข้าพลังแฝงถูกว่าบี
ถูกแล้ว
Bathed in pure white.
แต่จริงๆของเขาจะใช้เป็น Bird of Day เอ้ยไม่ใช่เขาใช้เป็นนั่นแหละเป็นเรียวกับ ไอ้นี่สีฟ้าไอ้นี่สีเขียว พลังแฝง สีเขียว ค่อยจบบนนะ เช็คแป๊บใช่จบบนแหละ จบบนชัวร์ๆ ตอนนี้พี่ได้ skin extreme เลยนะเว้ย
A fox
พี่จะต้องไม่เงินโหลแล้วนะ
tails, the Earth's satellite.
First blood.
นี่
หรือเราเรียกมั่นนะ
อ้อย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 ขึ้น อ้อยขึ้นไอ้เจ้ากูไม่ข้าวจังวะ
เออ เออ skin ใหม่ skin สับ
Ally has been defeated.
มี skin แล้วเปรี้ยวชิบหายมึงเนี่ยอะไรเนี่ย
เล่นแบบใหม่แบบสับ
Ne'er sound do I cause, for I run on soft paws.
แหวงหมด
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่เล่นเลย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 
ผมทำแล้วอะ
ข้างหลังไหม เล่นเลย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 
You have defeated an enemy.
มังกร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 เลยพี่มังกรเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
บีต้องรีบเล่นตัวบีเวเลต้นเกม เขาเร็วกันได้แค่นี้
You have been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อีดอก
Who woke me up?
จะมาต้านกูได้ค่ะ
An enemy has been defeated.
อะไรมึงไอ้เหี้ยอยากรู้เยอะมากแล้วมึงก็ตายซะละกันนะไอ้สัตว์ นี่แหละ skin นี่แหละกูอยากเล่นมานานแล้ว ไม่มีเลย
Rejoice now. You can. It is me,
ทาชิ ulti แล้วนะ
อุ้ย
Liliana.
มันฟิกไปเลย งง
ฟิกเลย <laughs> จู่ๆก็ฟิกไอ้สัตว์อะไรเนี่ย
Defeated an enemy.
รอเลี้ยวไปรอเลี้ยวไปรอเลี้ยวไปบน
Double kill.
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
Life's but a dream.
เริ่มเลยเริ่มเลยโดดไปแล้ว ไม่มีคำว่าไม่ไหวแม่
โอ้ย
In nights shining bright, all bathed in pure white.
โป๊กนะโป๊กนะอย่าข่วนนะค่อยข่วนตอนมันแบบเลือดขึ้นหมดเลย โอ้ยบนเยอะมาก ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปบน
ปีโดดใส่มันทีนึงใช่ปะ
An
ตาย เลยอ่ะ
ไม่มีโดด
ally has been defeated.
เอ้าเรียบร้อยงั้นก็
An ally has been defeated.
เลย
Enemy double kill.
Think it's over yet.
Onslaught.
Life's but a dream.
เขาเล่นกันเสร็จแล้วเราตรง
น่าจะรีในป้อมแหละพี่เชื่อ
Soft paws.
ได้ฟ้านะพี่
Through forest and meadows,
เขาเรียกเลือดน้อยมากเลยนะ
a friend of the shadow.
An enemy has been defeated.
มาถึงดอก
ทาชิไปทาชิไปทาชิไป
An enemy has been defeated.
เอาเรียวเดียวดิ
ค่อย
An enemy has been defeated.
อุ้ย
Human form!
เอ้ยพี่ พี่ภูก็พี่ภูก็เกือบตายคีป่าแล้ววันเนี้ย
Your team has destroyed a tower.
เออโป๊กไปโป๊กไปโป๊กไป
Your team has destroyed a tower.
เออ อยากโดนฟ้าตีตายไหม
ถ้าแบงค์ลงมาลากที จะดีแล้ว
ไปก่อนนะ
ไปอยู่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  เดี๋ยวนะเข้ามาเลยก็ได้ครับ เอาไปมาดิ เกือบตาย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ฮะแล้วบีบทีมอะไร ฟิวปิดมาอีกแล้ว ไม่เคยดูและไม่เคยดูเอสเขาออก เล่นโซลีรู้สึกบ้างบ้าง
Ne'er sound do I cause, for I run on soft paws.
ไปอยู่ครับ ไปอยู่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 
Destroyed a tower.
โดน
Shut down. An enemy has been defeated.
ใครจะเตะอีกแล้วไอ้สัส
An ally has been defeated.
Friend of the shadows.
กลางพอๆกัน อะไรพี่
ฝากดูแลป้อมด้วย
Rejoice now, you can. It is me, Liliana.
Your tower has been destroyed.
การอะไรก็พอ โอ้ย ได้ฟ้านะไอ้แบงค์เดินกับเพื่อน แยกเลย
Holy Dragon has been defeated. Tales from Earth's satellite hail.
อารามอยู่นี่นะ ขวาสามตัวเลย มีฮายะด้วยตัวหนึ่งอ่ะ
In night's shining bright,
มันจะเอาคิวเข้าบ้านไว้พี่ปิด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 
all bathed in pure white.
ไอ้ที่นี่ห้าวจังวะศาสตร์ตัวมึงไม่ได้เก่งหรอกรอลงรอเลี้ยวอ่ะที่อะไรมึงปัญญาอ่อนไอ้แบงค์กูขอโทษไอ้เหี้ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
โทษทีว่ะแบงค์ไอ้เหี้ยกูหลุดไปแล้ว
Double kill. Your tower has been destroyed.
มันหลุดไปแล้วไง
Your team has destroyed a tower.
เอาอันติยังอ่ะพี่สี่
Through forest or meadows,
เข้ามาแล้วด้วยครับผม
a friend of the shadows.
โอ้อารามด้วย5 ตัวเลยเว้ย
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรพี่เจอกับพี่
Team has destroyed a tower.
Rejoice now, you can. It is me, Liliana.
บีเล่นเซตไอเทมไปเลยไม่เหมือนคนอื่นแล้ว บางเจี๊ยบ
Ultimate.
พลังโจมตีพี่ภูมิห้ามผ่านแล้วอ่ะคือผมจะ
A fox with nine tails
ไม่กล้าเล่นเซตนี้เลยเว้ยถ้าแบบผมเจออ้อยหรือว่าแบบฮายาติ
from Earth's satellite hails.
มาแรงเลยไม่เถียงหรอก เน้นแอคไงเน้นแอค
Onslaught.
โอ้พี่ถ้าพี่เหลือเลือดแค่นั้นพี่ก็ยังยิงไว้แบงค์แหละผมใส่แม่งตายไปเลยอะ
Light.
เฮ้ยเฮ้ย
Bloodbath. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไอ้เหี้ยยีน่ากูก็ไม่แพ้ใครหรอกวะ แค่ตายเยอะไปหน่อย ที่สามวะ เทรนหรือเปล่า งอ
ไม่มีอะไรจะมาหยุดข้าได้